Absolutely amazing individual.
The best of the best strikers in the world.
Oh, it gets dropped. It's over. Oh, this is crazy. This is awesome.
สวัสดีครับผมกะเพราจาก JSL นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณจิตินัทประธาน ONE Championship ประเทศไทยนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับอ่ะก็คือตอนผมนั่งดูแถลงข่าวเมื่อกี้เห็นว่ารางวัล นักสู้10 ล้านเลยนะฮะ
ใช่ ในภายใน
ฮะ
เชื่อว่าไม่เกิน 2 ปี ONE Championship เนี่ยเราจะสร้างมาตรฐานใหม่
ครับผม
เรียกว่าของรายได้ของนักมวยที่ว่ามีโอกาสที่แชมป์มวยไทยอ่ะจะมีโอกาสได้เงินถึง 10 ล้านต่อไฟต์ซึ่งเรียกได้ว่า
ครับผม
ถ้าเทียบกับในปัจจุบันเนี่ยบางคนเนี่ยชกทั้งชีวิตเนี่ยยังไม่สามารถทำเงินได้ครึ่งหนึ่งของนั้นเลย
อืม
แต่ว่า ONE Championship เราจะเป็นองค์กรแรกในประเทศไทยและจริงๆในระดับโลกด้วยที่จะให้เงินถึงขนาดนี้กับนักมวยไทยในอนาคตอันใกล้นี้
ครับผม ครับผม แสดงว่านี่คือความแตกต่างโดยเริ่มจากรายการนี้เลย ONE Lumpinee ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ONE Lumpinee เนี่ยจะเป็นเรียกว่ารายการที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่สนามมวย
อืม
Lumpinee นะทุกคืนวันศุกร์เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 มกรานะครับตอน 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 7 ที่เรียกได้ว่า <laughs> ละครหลบไปมวยไทยเข้ามาในสล็อตนี้
<laughs> ละครไปเลยคนไทยจะดูมวยไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ ONE Championship เนี่ยเรามีเวทีในทุกๆระดับ ตั้งแต่ระดับรากหญ้าที่ชื่อว่า Road to One เนี่ยที่เรา partner กับ Fairtex Fight Promotion แล้วก็ช่อง 7 กับสนามมวย Lumpinee ด้วยเหมือนกันเนี่ยที่จะมีทุกๆถ่ายทอดในปีหน้าในตอนเช้าวันเสาร์ด้วยนะครับตั้งแต่ 10 โมงถึงเที่ยงทางช่อง 7 เหมือนกันอันนี้จะเป็นเวทีเรียกว่าระดับรากหญ้าเริ่มต้น
ครับ
ONE Lumpinee เนี่ยก็จะเป็นเวทีระดับที่ว่าเป็นระดับประเทศระดับ regional ที่จะเอา best of the best ของประเทศไทยเนี่ยมาชกกันไม่ว่าคนไทยคนต่างชาติ แล้วก็แน่นอนระดับโลกซึ่งคือเป็นจุดที่สูงที่สุดของวงการศิลปะการต่อสู้ของทั่วโลก เพราะ ONE Championship เราคือเรียกได้ว่า ในบรรดาสื่อกีฬาการต่อสู้ทั้งหมดเราคือเบอร์1ของโลก แล้วก็เป็นเบอร์ 5 ของโลกในด้านของสื่อกีฬาทั้งหมด
ครับ
ถ้าเทียบทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งมวยทั้งบอลทั้งบาสทั้งกอล์ฟอะไรต่างๆเนี่ยเราคือเป็นสื่อแบบระดับโลกนี้เลย เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเข้าไปสู่ในวงการนี้ในฐานะนักสู้นะครับก็แน่นอนคุณก็ต้องหาเหมือนกับค่ายที่เป็นแบบ best of the best train แล้วก็มีทั้งไฟในการต่อสู้ มีทั้งฝีมือมีทั้ง star power ตรงนี้ถ้าคุณสามารถมีสิ่งที่เป็นองค์ประกอบความเป็นซูเปอร์สตาร์นักสู้ตรงนี้ได้เนี่ยแล้วก็มีความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้เนี่ย
ครับ
ONE Championship เนี่ยมีเวทีพร้อมสำหรับคุณเสมอ
อะไรคือความแตกต่างที่ต้องนึกถึงเป็นอย่างแรกของ ONE Lumpinee ฮะ
ครับวัน Lumpinee จะแตกต่างกับการจัดมวยของประเทศไทยคือ ถ้านึกถึงสนามที่เป็นกีฬาอาชีพ สนามที่มีมาตรฐานทั้งการแข่งขัน และการตัดสินที่ยุติธรรมและออนไลน์ไปทั่วโลก และมองให้เห็นว่าการต่อสู้แบบไทยๆไม่ว่าจะเป็นมวยไทย MMA หรือคิกบ็อกซิ่งจะเป็นหนทางที่ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักของทั่วโลกต้องนึกถึงคำว่าวัน Lumpinee ครับ
Absolutely amazing individual. The best of the best strikers in the world.
รู้สึกยังไงบ้างครับว่าจะมีชก เนี่ยเร็วๆนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็จริง ๆ ดีใจมากนะครับ
อืม
ในวันที่ 14 มกรานี้เพราะว่าผมได้กลับมาชกที่ประเทศไทยแบบหลายปีมากแล้วที่ไม่ได้กลับมาชกที่ประเทศไทยเพราะส่วนมากจะชกในต่างประเทศเนาะครับ
ครับผม
ก็เป็นอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราได้ชกในบ้านเราตั้งใจทำกว่าเดิม เพราะว่าทุกคนที่แบบที่มาเชียร์ก็จะเป็นคนไทยเขาจะมาให้กำลังใจเรามาเชียร์เรา มันเป็นความอบอุ่นที่แบบ ทำให้รู้สึกว่าแบบเนี่ยแหละครับ คือเราชกในบ้านเราจะต้องเอาชนะให้ได้แล้วจะทำให้คนในบ้านเราภูมิใจให้ได้ครับ
ตอนนี้ผมก็อยู่กับนักสู้อีกท่านหนึ่งพี่รถถังจิตเมืองนนท์นะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ผมเคยดูพี่เขาอยู่รอบหนึ่งข่มขวัญคู่ต่อสู้นะพอโดนเขาต่อยยื่นหน้าอย่างนี้นะ
อ๋อ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นฮะ
ก็ มันโดนไงมันโดนแล้วแบบในช็อตนั้นเราไม่รู้จะทำไงเราก็เล่นเพื่อเอาใจแฟนๆหรือว่า
อ่า
เราอีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าเราไม่ได้ไปกวนตีนคู่ต่อสู้หรือไปเยาะเย้ยคู่ต่อสู้เราคิดว่าเวลานั้นตั้งแต่เปิดตัวยันถึงบนเวทีแล้วก็ทุกยก ในเวลานั้นมันคือเป็นเวลาของเรา
ครับผม
เขาอยากดูในรูปแบบ เราเราก็เลยอยากโชว์ในความเป็นเราให้เขาเห็นแค่นั้นเองครับ
entertain คนดูข่มขวัญคู่ต่อสู้แต่ว่าไม่ได้เย้ยหยัน
ถูกต้องครับ ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ได้กวนเขาเนาะอะไรอย่างนี้ รู้สึกยังไงบ้างฮะกับเนี่ยวัน Lumpinee
เขารู้สึกว่าดีใจมากๆครับที่ทางโปรโมเตอร์คุณชาตรีนะครับได้เข้ามาจัดศึก
นะ
ONE Lumpinee ให้กับ น้องๆที่รอโอกาส
ครับ
คนไทยทุกคนได้รับโอกาสเพื่อได้ไป ONE Championship ได้ไปเป็นแชมป์ระดับโลกเหมือนพวกผมเหมือนพวกพี่ๆเขาอย่างเนี้ย
ครับ
มันก็เลยมันเปิดช่องทางให้กีฬามวยไทยเนี่ยมากขึ้นมันทำให้น้องๆได้มีเป้าหมายมากขึ้นนะครับดีใจมากๆครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่โอไก่ย่าง5ดาวสวัสดีครับผมสวัสดีครับพูดถึงเวทีรายการวัน Lumpinee อะไรที่นึกถึงเป็นอย่างแรกและคือความแตกต่างครับ
คิดถึงบรรยากาศนะครับคิดถึงบรรยากาศเก่าๆคิดถึงเสียงเชียร์ แล้วก็ คนที่มาดูมวยแล้วก็คนไทยด้วยครับ
อะไรที่คิดว่าแบบนึกถึง วัน Lumpinee แล้วอันดับแรกต้องมาเลยฮะ
อืมมวยค่ะ
ก็
แน่นอนเพราะว่าตั้งแต่ตำรู้ตั้งแต่ตำเกิดมาพ่อตำก็เป็นนักมวยก็ชกในวัน
อืม ครับ
ใน Lumpinee อยู่แล้ว
อืม
ก็รู้จักสนามมวย Lumpinee ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าคุ้นเคยเป็นอย่างดีแล้วเราก็เติบโตมาเป็นนักมวยด้วย
ใช่
อยากฝากอะไรให้กับคนรุ่นใหม่บ้างครับที่เขารู้สึกว่า สนใจในศิลปะ ประจำชาติไทยอย่างมวยไทยเนี่ยนะครับเป็นแรงบันดาลใจ
ก็คงจะฝากว่าให้เรียนรู้กัน มวยไทยไว้เยอะๆค่ะเพราะว่ามันเป็นศิลปะการป้องกันตัวอย่างหนึ่งค่ะเราไม่จำเป็นต้องศึกษาไปเป็นอาชีพแต่เป็นการป้องกันตัวก็ได้หรือออกกำลังกายก็ได้
ออกกำลังกายก็ได้นะครับ อันนี้สุดท้ายจริงๆแล้วอันนี้ส่วนตัวเข็มขัดหนักไหมฮะ
ลองไหมอะ
ขอลองได้ไหมฮะขออนุญาตนะครับผม
ได้ค่ะได้
อุ้ยตายแล้วหนักมากเลยครับ
ไหล
<laughs>
ไหลเบาไปเลย
ขอคืน
ประมาณ15โลได้ค่ะ
15 กิโล
ใช่ใช่
สู้ๆนะครับขอให้ไหล่ขวาอยู่รอดปลอดภัย
ยังอยู่
ก็อยากฝาก น้องๆรุ่นหลังก็ถ้าเกิดชอบจริงจังจริงก็ให้ ตั้งใจแล้วก็ขยัน แล้วก็อาจจะวันหนึ่งก็อาจจะได้เป็นแชมป์โลกก็ไม่แน่นะ
<laughs> ไม่แน่
วันหนึ่งก็อาจจะได้เป็นแชมป์โลกอย่างพวกพี่ๆหลายๆคนที่เป็นแชมป์โลก ก็อยากฝากให้น้องๆถ้ารักและชอบจริงๆก็ตั้งใจครับ
สำหรับคนที่เข้ามาเชียร์ในสนามนะครับ
ครับ
ต้องขอบคุณมากๆที่ตีตั๋วเข้ามาให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาที่สนามก็เปิดดูออนไลน์ได้นะครับใน ONE Championship Thailand นะครับทั้ง YouTube แล้วก็Facebook นะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่คอยเชียร์นะครับ
ก็อยากฝากน้องๆทุกคนนะครับทุกอาชีพครับมันเหนื่อยและท้อหมดอยากให้ทุกคน ตั้งใจแล้วก็สู้อดทนเหนื่อยก็พัก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปขอกำลังใจใครมันอาจจะได้ให้รอแค่นิดเดียวแต่สิ่งสำคัญกำลังใจตัวเองครับจะทำให้เราเดินไปถึงประสบความสำเร็จได้ต้องให้กำลังใจตัวเองมากๆแล้วคุณจะถึงวันนั้นเองครับ